อาตมามาลองนั่งพิจารณาดูนะ ในการที่เข้ามาเผยแพร่ธรรมในติ๊กต็อกนี่ แรกๆ นี่มันก็ถูกกระแสของคนที่เข้ามาว่าในเรื่องราวต่างๆ ว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์ ไม่ใช่หน้าที่ของพระ หรือว่าอะไรต่างๆ ที่เขาคิดอะนะ เขาคิดเอาของเขาแหละเขาว่า อาตมาก็รับฟังในสิ่งที่เขาว่า แต่อาตมาก็มีอุดมการณ์ของตัวเองที่ว่ามองเห็นว่าหน้าที่ของพระนี่ คือหน้าที่ของพระนี่ในการนำเสนอหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเราก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งที่เราทำนี่ไม่ได้ออกนอกลู่นอกทาง สิ่งที่เราทำนี่ สิ่งที่อาตมาทำนี่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ว่าทำให้เกิดความเสื่อมเสียกับพระศาสนา ไม่ได้เกิดความเสื่อมเสียกับศีลสมาธิหรือว่าปัญญาของตัวเอง มีแต่ว่าได้ข้อคิดในการที่พูดให้คนอื่นฟังนี่คือเราจะทำให้เรานี่ได้ฟังเองด้วย ซึ่งอาตมาก็ลองมาย้อนดูคลิปต่างๆ ที่อาตมาทำไว้นะ อาตมาว่าถึงแม้จะไม่มีผู้ชม ถึงแม้จะไม่มีผู้ติดตาม แม้จะไม่มีคนถูกใจ อาตมาว่าสิ่งที่ว่าเข้าไปพิจารณามองดูนี่ บางทีมันก็ไว้สอนตัวเอง ไว้สอนตัวเองว่าเวลาเรื่องราวผ่านไปนี่ เวลาเรื่องราวต่างๆ ที่มันผ่านไปนี่ เรากลับไปดูคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราเคยเอามาพูด เราดูสิ่งที่เราเคยพูด เราดูสิ่งที่เราเคยทำ เราเคยดูสิ่งที่เราเคยมองว่าถูก บางทีถึงเวลาหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่เรามองว่าผิด ถึงเวลาหนึ่งมันอาจจะใช่ก็ได้ เหมือนคนที่ถ่ายรูปอะนะ ถามว่าเราถ่ายรูปตัวเราเองทำไม เพราะเราสามารถที่จะดูตัวเราเองได้ทุกวันนี่ ตัวเราเราจะดูเวลาไหนก็ได้ แต่ทำไมคนถึงถ่ายรูป แล้วก็ไปล้างรูป แล้วก็เก็บไว้ เพราะบางสิ่งบางอย่างเวลามันผ่านไปแล้วนะ มันย้อนกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ มันย้อนกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ แต่ว่ารูปถ่ายนี่ มันเป็นภาพในอดีต เป็นตัวแทนของเราที่ว่าเราได้เอามาพิจารณามาแก้ไขในปัจจุบัน บางคนในอดีตโยมสังเกต บางคนเป็นเป็ดขี้เหร่ ตอนอยู่ในประถม อยู่ในมัธยมนี่ดูไม่ได้เลย แต่ว่าพอเขาถ่ายรูปออกมาดูในปัจจุบันนี่ เขากลายเป็นคนน่ารัก เขากลายเป็นคนสวย เขากลายเป็นคนที่ผิวพรรณดี เพราะอะไรอะ เพราะเขาได้เอาสิ่งในอดีตเนี่ยมาปรับปรุงแก้ไข มาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะฉะนั้นรูปถ่ายบางคนนี่เราเห็นภาพของคนในอดีตนี่มันมีทั้งคนอ้วนทั้งคนผอมใช่ไหม บางคนในอดีตนี่หุ่นเพรียวบางสวยนะ เป็นนางงามได้ แต่พอปัจจุบันก็มาเป็นนางงามเหมือนกัน แต่ว่าเป็นนางงามช้าง จากน้ำหนัก 48 ไม่ถึง 50 เต็มที่ ปัจจุบันนี้ยังไม่กี่โลถึง 100 นี่ก็มีบางคนเมื่อก่อนก็อ้วนแล้วก็มาผอม เพราะฉะนั้นการที่อาตมามาทำตรงนี้อาตมาไว้สอนตัวเองเป็นเหตุ